สวัสดีตอนแรกครับ มื้อนี้ผม พาพี่น้องมา หาปลากั้งครับ ผมว่าจะหาปลากั้งไปเลี้ยงเนาะนี่ก็เป็น หมายไอ เป็นเป็นหน้าค่ำครับหน้าเพิ่นเพิ่นเคยเฮ็ดแล้วเพิ่นเซาเฮ็ดเนาะ มันก็เป็นน้ำหองลงมาแบบนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ มันจะมีปลากั้งว่าซั่นน้องมันว่ามันเห็นอยู่ กะมาลองเบิ่งมันสิมีบ่ผมจะเอาไปเลี้ยงใส่ตู้เด้อครับ จักสิมีบ่ครับ ไปลองเบิ่งนำกันเบิ่ง อ่าน้องว่าได้แล้วครับ ยังมีอยู่บ่
มีรุ่นนี้เอาวันนี้
รุ่นใด
นั่นน่ะ
เดี๋ยวเบิ่งเด้อ
นั่นนั่นนั่น
โอ้นี่มันแม่นปลากั้งอยู่บ่เป็กเจกอย่าอย่าเงี่ยงไปไป
นี่ไหนเนาะ
เออ นี่ครับ
นี่ครับ
ตัวนี้ตัวใหญ่โอ้ตัวนี้ ลายงามเลย โอ้ย เบิ่งพี่น้อง หางมันงามใช่เนาะ สีแดงๆเอา
นี่ครับ
เอาเอาตัวหน่อยเอาตัวหน่อยไปนำก็ได้
เอาไป
เอามันคือมาอยู่เลยมันบวกแนวนี้
บ่อึดดอกไอ้
เนาะ
เอาเสีย
เอาเสียแล้ว <laughs> ไหวแท้ เอาบ่เป็นหยังไปเอาทางอื่น อ่าเราก็ได้มาตัวหนึ่งแล้วครับ ปลากั้งครับปลากั้ง ไป เอาสวิงตักเอามันอันนี้เลย มันเป็น บวกกล้วยนอนครับ นี่วะ โอ้ยตีนกวดก่อนเว้ยเสียดายสร้างมันปะ หาทางใหม่ อ่านพ่ออีกแล้วครับพี่น้อง ขึ้น เห็นบ่ครับนั่น ยังเงี่ยงไฟใส่หลายออกข้างๆเออ นะตรงกันดีๆ เอา มามามาเอาขึ้นมาเอาขึ้นมา นี่ครับ จับเบิ่งแหน่จับเบิ่งแหน่เดี๋ยวเอาไปเลี้ยง อืม คุณครับพี่น้อง เบิ่งหางเพิ่น โอ้ยคือบ่โฟกัสล่ะกล้อง เอามาตรงไว้นี้ก่อน สีงามอยู่ดิ สองแล้วครับสองแล้วไป เห็นอีกแล้วครับ โอ้ยมันขึ้นมาจังไหนพี่น้องปุ่นห้องอยู่ปุ่นแต่ว่ามันนี่ฝนมันตกอยู่เด้อ ฝนมันตกมันมันน่าจะขึ้นมาน้ำน้ำ มาอยู่พี่เสย มันคือจอยแท้ แต่ว่าก็เป็นปลากั้งอยู่ครับจอย จับปลาโหลด โอ้ เอาเอาไปขุนเอาครับ เอา สาม ไป ไปต่อ ขามไปเบิ่งฟังนั่นเบิ่ง มีอยู่บ่ น้ำคุณบ่ มันมักขึ้นมาน้ำน้ำฝนครับ มา น้ำฝนแล้ว กล้วยมันมาเกือกที่นี่ โอ้ยบ่มีดอกแนวนี้
ไปเบิ่งน้ำสาง
มันบวกแนวนี้นะเป็นแต่มี มาน้ำหนัก กล้วยมันเกือก ว่าบ่ได้ละ นี่เป็นน้ำสางครับ อืม เนี่ยผมมาหาคือเห็นหลายแท้ เห็นอยู่เจ๊ก <laughs> ว่าแม่นสิมีซ้ำนี่ครับพี่น้อง เห็น เห็นแล้วบ่ มุดเขาก็หญ้า เอาเอาเบิ่งน้ำหนองมันครับ ก็หญ้าใช้รัดดีๆรัดดีๆ
ไปเลย
โอ้
บ่ทัน
หุบอรอดน้ำซ้ำ
บอก
เอาไฟออกเบิ่ง <laughs> หัวโกโดอยู่นี่ครับพี่น้อง แม่นอยู่บ่นี่
งูเลยอ่ะ
<laughs>
ตาบ่ดีแล้ว
งู งูป่า <laughs> บ่แม่นปลากังแล้วเนี่ยนี่ <laughs> เบิ่งเบิ่งได้น้ำสางเบิ่งมีอยู่บ่
นี่ลูกมันนี่น้อย
โอ้ยบ่มี
นี่ลูกนั่นนี่ลูกมันเอาอยู่บ่
โอ้ยลูกมันบ่เอาแล้วโอ้มันหน่อยดี นี่ หน่อยอู้นั่นเด้นั่นเด้โอ้ยตัวงามเลยตักเอาเป็กเจ๊กตักเอาตักเอาตักเอา
นั่นดิอู้ยตัวนี้เลย
ตัวงามเลยตัวนี้
เดี๋ยวนะ
นี่นี่นี่
อู้หนาม
โอ้ย
ใช่ละ
พี่พี่พี่ตักเอาค่อยๆค่อยๆตักไฟไฟเด้อมันบ่ทันมันเอามานี่อาจจะตักมานี่มานี่
เอาเลยเอาเลย
โอ้ยบ่ทันบ่ทันบ่ทัน
โอ้ยบ่ทัน ไปเสียแล้ว
เอานี่นี่มัน
เดี๋ยวเอามานี่เอามานี่มานี่
เอามันสูมันสูไหมมัน ค่อยๆค่อยๆเอาดีๆเอาดีๆ โอ้ยมันเข่าโกนใจเย็น มันน่ะเข่าโกนนี่นี่ออกมาแล้วนี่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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถึงแล้ว
ตัวงามพร้อมได้ครับพี่น้อง ซ่อนหัวเข้าไปตักไว้ไว้โหลด ตัก
โอ้ย
อุ้ย นี่นี่นี่ อุ้ยสีแบบงามเลย
ไปเสร็จละ ไปเสร็จละ
เดี๋ยวเอามานี่เอามานี่ คิดว่ามันอยู่นี่แหละ
พี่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 
ไปพุ่นละคือไวแท้
เอาไปเลย
โอ้ยโกนอยู่หัน
โอ้ย
บ่ออกมาดอกปะนี้
ตัวงามเลย ผ่าน
โอ้ยบ่ได้ครับพี่น้อง เดี๋ยวละโอ้มันจะกระปูอยู่นี่ เออเอาอีกแล้วครับ งูป่าโอ้หลายแห่ง นี่ นี่มาแล้ว
งูดิน
งูป่า
เงี้ยบ่
อืม
โอ้
ไป
ปลาเตี๋ยเลย
อันนี้ตัวหน่อยครับ เอาเอาลองไปเบิ่ง สิบ่ถือเขากินบ่ล่ะหึ ปะกัง ไปน้องลงแล้วครับ จกจกเอาจกเอา
เอ้ยพ่อ
โอ้ บ่ได้ครับพี่น้องตัวนั้นตัวใหญ่เลย ตัวงามพร้อมสีงามเลยบ่เป็นหยังครับ มื้อนี้เราก็ได้มาสามตัวเนาะเอาไปใส่ตู้ไปก่อน นี่ครับ สี่ตัวกับตัวหน่อยบ่ฮู้ว่าสิยังให้บ่ตัวน้อย
ตัวหน่อยได้ได้ไอ้เอาบ่
โอ้ ยดื้อขนาดเลยเอาจับแน่ อืม นี่ครับ นี่เบิ่งสีสันเพิ่น อืม ฮะโอเคเดี๋ยวผมจะเอาไปใส่ตู้ครับ คลิปนี้ก็คือสิพอซ้ำนี่แหละครับ สวัสดีครับ